หากมนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้า ชาวอิสลามคิดอย่างไรกับทฤษฎีวิวัฒนาการ คือทฤษฎีวิวัฒนาการมันก็คือทฤษฎี และทฤษฎีนี้เนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 1,000 คน นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่มุสลิมนะณปัจจุบันเนี่ยนะไม่ต่ำกว่า 1,000 คนเซ็นชื่อเลย เพื่อที่จะตั้งข้อสงสัยว่าทฤษฎีนี้เนี่ยตกลงเนี่ยมันจะเชื่อถือได้อีกต่อไปหรือไม่ มันคือทฤษฎีไง ถึงได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่เขามีใจเป็นกลางหาความจริง ไม่สนผลประโยชน์ใดๆ เขาต้องการความจริงจริงๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 คนเนี่ยเซ็นชื่อลงรับรองเพื่อยืนยันว่าตัวข้าพเจ้าเนี่ยมีความสงสัยในทฤษฎีนี้ว่ามันจะเป็นจริงตามที่พูดกันหรือไม่ เพราะมันไม่ใช่ fact มันคือทฤษฎีเข้าใจยังครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาชนกับ fact มาเจอกับ fact นี่เราต้องเลือก fact กุรอานมาจากพระเจ้าอย่างที่เราพิสูจน์ไปแล้ว และให้แนะนำให้ไปดูคลิปเนี่ยมันคือ fact แต่วิวัฒนาการเนี่ยมันคือทฤษฎีความน่าจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นมันยังเชื่อถือไม่ได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ไม่ต่ำกว่าพันคนเนี่ยออกมาสงสัยแล้วว่าทฤษฎีนี้มันจะเป็นจริงหรือเปล่า จริง ๆ มันไม่เป็นจริงแต่ต้นแล้วเพราะอะไรเพราะมันค้านต่อ fact fact ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกว่าอัลลอฮ์พระเจ้าเราสร้างมนุษย์มาต่อและต่อให้ทึกทักไปเลยว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยเป็นจริง มันก็เกิดเองไม่ได้ เพราะมันต้องมีเซลล์และเซลล์มันเกิดเองไม่ได้อย่างที่พิสูจน์ไปในยุคที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่เจริญก้าวหน้าเนี่ยเขาคิดว่าเซลล์เนี่ยมันคือสิ่งที่มีโครงสร้างที่ไม่ละเอียดซับซ้อนอะไรเลย แต่เมื่อวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าแล้วเนี่ยส่องกล้องไปเนี่ยพบความน่ามหัศจรรย์อย่างที่สุดเลยว่าเซลล์เซลล์เดียวเนี่ยมีความซับซ้อนละเอียดซับซ้อนเนี่ยมากกว่าโรงงานผลิตรถยนต์ใดๆในโลกนี้ก็คิดดูกันแล้วกันมันจะเกิดเองได้อย่างไร สมมติทึกทักไปเลยว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเป็นจริงนะแต่ก็ถูกพระเจ้า control ไว้อยู่ดีนั่นแหละครับมันเกิดเองไม่ได้ แต่จริง ๆ มันค้านกับกุรอาน พระเจ้าผู้สร้างชีวิตผู้สร้างโลกนี้ผู้สร้างจักรวาลเนี่ยได้บอกเอาไว้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นจริงแต่แบบนั้น พระเจ้าสร้างมนุษย์มามนุษย์คนแรกคืออาดัมไม่ใช่มนุษย์มาจากลิงครับอาดัมคือมนุษย์คนแรก แล้วก็มีลูกหลานต่อมาสัตว์ก็คือสัตว์มนุษย์ก็คือมนุษย์ครับไม่ได้มนุษย์มาจากสัตว์ครับอันนี้คือทฤษฎีครับและนักวิทยาศาสตร์เป็นพันออกมาเริ่มจะไม่เอาแล้ว
เสริมนิดนึงนะอาจารย์สั้นๆคือทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันเรียนด้านเดียวอะเวลาเรียนมหาลัยหรือเรียนตามโรงเรียนมัธยมเรียนด้านเดียวไม่ได้เรียนอีกด้านหนึ่งมันมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งอย่างที่อาจารย์ชาริฟนำเสนอไปจริงๆเขาไม่ได้เห็นด้วย
เสริมเลย
และผมจะบอกว่าทฤษฎีนี้ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ศูนย์หลักฐานนะบอกให้ศูนย์หลักฐานที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามันวิวัฒนาการจริงๆมีการวิวัฒนาการจริงๆจากแรกเริ่มมาเป็นเซลล์เซลล์แรกหรือจากแรกเริ่มมาเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันมี missing link แต่มีหลักฐานเชิงประจักษ์เยอะแยะมากมายที่เป็นซากฟอสซิลที่เป็นซากฟอสซิลและอายุหลายล้านปี30กว่าล้านปี100ล้านปี200ล้านปี300ล้านปีมีหมดเลยที่สิ่งมีชีวิตอายุหลายล้านปีเหล่านั้นหน้าตาเหมือนปัจจุบันยกตัวอย่างน้องๆลอง search Killer Mantis in Amber ตั๊กแตนตำข้าวในอัมพันธ์คุณจะพบเลยอายุ30กว่าล้านปีหรือ70กว่าล้านปีแล้วผมจำไม่ได้แต่อายุเนี่ยหน้าตาเหมือนปัจจุบันนี้เลยมันไม่ได้วิวัฒนาการความเชื่อเรื่องวิวัฒนาการน่ะมันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์แม้แต่หลักฐานเดียวเป็นทฤษฎีที่ต้องอาศัยการตีความหลักฐานเชิงประจักษ์ศูนย์ตัวอย่างแต่ความเชื่อเรื่องพระเจ้าเนี่ยหลักฐานเชิงประจักษ์เต็มไปหมดเลยอย่างน้อยๆไอ้ตั๊กแตนตำข้าวตัวนั้นน่ะอย่างน้อยๆมันก็ตัวหนึ่งแหละที่ไม่วิวัฒนาการและไหนจะอีกเยอะแยะมากมายนะ
ครับและตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยมันก็มีเซลล์เซลล์มันก็เกิดเองไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ